น้องโกโก้วัย3 ขวบ ตำบลหนองแวง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงิน น้องโกโก้วัย3 ขวบ ทรมานจากการเป็นโรคสะเก็ดเงิน อยู่กับคุณยายวัย 57 ปี ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ผิวของน้องโกโก้แตกระแหงทั่วร่างกาย และหลุดลอกออกมาอยู่ตลอดเวลา ผิวหนังสีแดงชมพูทั้งตัว อาการจะเจ็บถ้าหากว่ามีแผลเปิด และมีน้ำเหลืองไหลออกมา ด้านพัฒนาการหรืออารมณ์ส่วนใหญ่เหมือนเด็กทั่วไป น้องโกโก้ป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินมาตั้งแต่กำเนิด พ่อแม่ได้ไปทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพ มีคุณยายคอยดูแล ซึ่งช่วงหน้าหนาว อาการพอทุเลาลงได้บ้าง น้องโกโก้จะอารมณ์ดี เล่นได้ จิตใจแจ่มใส แต่ต้องทาครีมบำรุงตลอดเวลา เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวหนังแห้ง แตกมากไปกว่าเดิม แต่มาปีนี้เมื่อเข้าอากาศร้อน ซึ่งมีอากาศร้อนจัดกว่าทุกปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ผิวหนังของน้องโกโก้หลุดลอกอยู่ตลอดเวลา คันและไม่ผื่นแดง ต้องพยายามเอาผ้าชุบน้ำเช็ดให้ เพิ่มความชุ่มชื้น เพื่อลดอาการเจ็บ น้องโกโก้ไม่สามารถออกไปเล่นนอกบ้านได้เหมือนเด็กทั่วไป เพราะเมื่อผิวโดนลมก็จะแห้ง และลอกออกมาภายในไม่ถึง1 ชั่วโมง คุณยายอยากให้มีผู้เชี่ยวชาญชี้แนะ วิธีการรักษา เพราะไม่อยากเห็นหลานทรมาน และหลานไม่สามารถทำอะไรได้เหมือนเด็กทั่วไป และอีกทั้งยังอยากพาหลานไปรักษาในที่ดีๆ แต่ก็ไม่มีทุนทรัพย์ที่จะเดินทางไป ทางแม่มดกัญชาจึงขอรับน้องโกโก้ เข้าโครงการลูกไข้ยากจน เพื่อทำการรักษาส่งจิตอาสาลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียนเคสน้องโกโก้ และมีทีมแพทย์เตรียมส่งเอกสารการมอบยาให้กับน้องโกโก้ และติดตามอาการต่อไป